สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรไทยทุกท่านครับวันนี้นะครับเราจะมาร่วมกันนะครับ ร่วมโครงการส่งเสริมการปลูกมันสำปะหลังนะครับโดยใช้วิธีของสิงห์ยิ้มของเรา เราจะมาดูมันนะครับอายุมันนะครับ90 วันนะครับว่าผลผลิตจะเป็นเช่นไรนะครับมีการใช้ปุ๋ยสิงห์ยิ้มของเราไปแล้วนะครับในการทำรุ่นนะครับในอายุมันที่อยู่ประมาณ2 เดือนนะครับเราจะมาติดตามผลกันว่านะครับค่าดินที่มีการปรับนะครับในส่วนของค่าความเป็นกรดเป็นด่างของดินไปนะครับที่มีการใช้สารเคมีและมีการใช้ขี้ไก่หรือแกลบมานะครับและสิ่งที่สำคัญนะครับ ผืนดินแห่งนี้นะครับเป็นดินทรายด้วยนะครับดินทรายกับผลผลิตกับปุ๋ยสิงห์ยิ้มของเราที่ใช้ไปนะครับเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาติดตามกันเลยครับ
ดกดก ชั้นชั้นอยู่เนี่ย
อันนี้นะครับลองดูนะครับอันนี้คือดินทรายนะครับใช้ปุ๋ยสิงห์ยิ้มของเราไปบ้างแล้วในการทำรุ่นนะครับ
ใช่ หัวยาวไหม
จะบอกว่า
แต่ยังไม่มา
หัวเยอะมากๆนะครับอันนี้ของคุณป้าจำเรียงนะครับหรือนะครับพี่น้องเกษตรกรที่อยู่จังหวัดกำแพงเพชรของเรานะครับที่
ดก รอบรัวหัวดกดก
หัวดกมากนะครับนี่คุณป้าบอกเองเลยว่าหัวดกมาก
สามชั้นสี่ชั้นเลยเนี่ย
นะครับ
แต่มันได้2 เดือนนึงอะ นี่
นะครับ
คุยให้สุดไหม
อันนี้อายุมันเท่าไหร่ครับป้า
อันนี้2 เดือนกว่า
2 เดือนประมาณ2 เดือนครึ่งนะครับประมาณ2 เดือนกับ15 วันโดยการประมาณการนะครับเนาะ
กระดกกันเนี่ยใช้ได้
นะครับอันนี้ 2 เดือนครึ่งนะครับ2 เดือน15 วันเดี๋ยวมาดูหัวใกล้ๆกันดีกว่า นะครับ จริงๆแล้วการ QC ของเรานะครับจากการที่อาจารย์เบนซ์ของเรามาร่วมกันขับเคลื่อนโครงการการปลูกมันสำปะหลังตามวิถีของสิงห์ยิ้มไปว่า
ดกมาก
2 เดือน
คุยนิดหน่อย
นะครับมันสำปะหลังเนี่ยต้องหัวใหญ่กว่าหัวนิ้วโป้งมือนะครับ
โอ้ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
อันนี้ใหญ่กว่านะครับอันนี้บอกเลยว่าใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่าแล้วหัวเยอะมากๆนะครับให้ดูเลย นะครับหัวเยอะมากๆโอ้โห
เยอะรอบ หลายชั้นแล้วเนี่ย นะ
หัวเยอะมากเลยนะครับนี่ ยัง คือเต็มที่นะครับผมว่าเกิน15 หัวอยู่แล้ว
ว่าไม่อยู่อ่ะ
นะครับไม่น่าจะอยู่ไม่น่าจะอยู่โอ้โห
ไม่อยู่ไม่อยู่ ดกหลายชั้นนะข้างล่างชั้นนึงอ่ะ
หัวเยอะ โหหลายชั้นมาก
จิ้มลงไปก็มีแต่หัว
คิดว่า หัวเยอะมากๆแล้วก็หัวใหญ่
หัวเยอะหัวเยอะ
หัวใหญ่มากๆเลยนะครับอันนี้ นี่
นั่นนะก็มีชั้นนะจิ้มไปที่นั่นน่ะนิ้วมันก็เจอหัวแล้วนะขาวๆล่างๆน่ะอันนั้นไม่โผล่เลยชั้นเนื้อนั้นนะ
นี่บอกเลยว่าถ้าใส่ปุ๋ยสิงห์ยิ้มของเราอีกรอบนึงนี่โอ้โห
ใช่ใช่ต้องใส่อีกรอบนึงไง
เปอร์เซ็นต์แป้งนี่น่าจะดีมากๆเลยยิ่งหัว
ใช่จะรอให้ดินมันแตกแล้วก็จะใส่ใหม่ให้กระแทกแป้ง
คือ นี่นะครับบอกว่า
เนาะ
นี่ดูหัวนะครับ คือหัวเยอะมากๆโอ้โห
ใหญ่ใหญ่กว่าโป้แล้วค่าข้างล่างอะชั้นล่างอันนี้ชั้นบนมันก็ประมาณนั้นไง
หัวนี้ใหญ่มากๆเลยนะครับ
นี่ชั้นล่างเห็นไหม รอบอ่ะ น่ะดู
โห อันนี้ดกมากๆ
คุณเขียวนี่คุณเขียว ไม่เลือกสายพันธุ์ใช่ไหม
ใช่ครับไม่
ถ้ายองก้าวเลยยาวกว่านี้อีกหัว
โอ้โห
จะปืด ก็รอบไปแหละ
โอ้โห
ถ้าคุยรอบก็รอบเนี่ยนะชั้นหนึ่ง
หัวมายาวมากนะครับ นี่จะบอกเลยว่า
คุยไปยาวไปเรื่อย ยังไม่สุดอ่ะ
โอ้โห หัวยาวมากนะครับ
นู่นนะทางโน้นน่ะจะออกมันจะออกไปทางคุณนั่นนะเยอะนู่นน่ะนู่นน่ะดินแตกไปถึงปลายเท้าน่ะมันก็จะไปนู่นเนี่ยหัวมันน่ะนั่นแหละยาวไปเรื่อยไปนู่นน่ะ
ใช่ โอ้โห
ยาว
อันนี้แค่
ยาวเลยล่ะ
ใส่ปุ๋ยของเราไปแค่รุ่นเดียวเนาะป้าเนาะ
รุ่นเดียว
รุ่นเดียวนะครับ
ต้อง ใส่สองครั้งปุ๋ยใส่ครั้งเดียวมัน
ใส่ 2 ครั้ง
ก็กินทีเดียวพอได้มันจะห่มดฤทธิ์ก็เติมให้มันอีกหน่อย
ใช เนี่ยแหละครับคือ
เหมือนเรากินข้าว
การใส่ปุ๋ยอินทรีย์คือว่ามันจะค่อยๆละลายไป
ใช่
เนาะมันจะค่อยละลายไปอันนี้ยังเห็นเม็ดปุ๋ยอยู่เลย
โอ้โหหัวใหญ่
หัวใหญ่มากนะครับ
นั่นน่ะยาวเลย
หัวทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยนะครับนี่ หัวยาวมากนะครับ โอ้โหสุดยอด
ถอดเลยไหมถอดให้ดูเลยไหม
<laughs> ป้าบอกจะถอนให้ดูเลย
ตะกอก็ได้เราไม่เป็นไร นะโยกเยกโยกเยกทั้งนี้แน่นเปียเลยนะทั้งริมนี่ก็มีนะไม่ใช่ออกแถบเดียวนะ
ป้า มันหัวมันเยอะมากเลยอ่ะ
เยอะ
นี่แล้วหัวยาวมาก
แต่แป้งไม่ค่อยดีปีนี้จะลองปุ๋ยเซ็งยิ้มดูถ้าแป้งดีปีหน้าขายดีมากเลยป้าจะโฆษณาให้
นี่ นี่
อึดเลยแหละ ยังใส่น้อย
ยังใส่น้อยเนาะ
ยังใส่น้อย
ถ้าเกิดว่าได้อีกรุ่นหนึ่งนี่คือแจ๋วเลย
ใช่ใช่ ต้องไอ้รุ่นนี้ต้องใส่ไง
อันนี้ขนาดฝนตกไม่ค่อยพบน้ำนะครับนี่
อ่า
ฝนตกไม่ค่อยพบน้ำนะแสดงว่าเปอร์เซ็นต์แป้งดีอยู่ถ้าเกิดว่าใส่ปุ๋ยของพี่สิงห์ของเราไปอีกรอบนึงนี่จะสุดยอดมากๆนะครับ
ใช่ใช่
เนาะ
โยกเยกโยกเยกแน่นยังแน่นอยู่ฝั่งคันนี้
โอ้โห หัวเยอะมาก
มันจะออกเห็นไหม พอใช้ได้นะ
ครับพอใช้ได้เลย
ไว้ยาวไปแล้วก็ ลงอันนี้
อ่ะ
ก็ยังยาวไปเรื่อยๆนะคุณพูด
คุณป้าบอกว่าหัวยังยาวไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้โห ก็เนี่ยเอาละ
อันนี้บอกเลยว่า
ดินแตกถึงไหนก็ถึงนั่นน่ะ
อันนี้คือผลผลิตนะครับ ถ้าเกิดว่าอันนี้คือป้าใส่ไปในส่วนหนึ่งนะครับ
ยาว
แค่การทำรุ่นใส่ปุ๋ยไปแค่ไม่มากนะครับ
เพิ่งใส่ไปหน่อยเดียว
แต่ถ้าเกิดว่าคุณป้าบอกแล้วว่าเดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยอีกหนึ่งรอบเพื่อเร่งเปอร์เซ็นต์แป้งและเร่งหัวมันให้มันใหญ่กว่าเดิมนะครับ
หนึ่งรอบ
อันนี้บอกเลยว่าผลผลิตดี จริงๆนะครับ อยากให้พี่น้องเกษตรกรไทยได้ทดลองนะครับ ได้ใช้ปุ๋ยสิงห์ยิ้มกันนะครับ เดี๋ยวเรามาถามป้ากันดีกว่าว่า
ไม่เน้นต้นเน้นหัว
ใช่นี่ครับ เห็นไหมคุณป้าจำเรียงบอกแล้วว่า
ต้นไม่สูงก็ไม่เป็นไร
ไม่เน้นต้นนะครับ
ขอให้หัวใหญ่
แต่เน้นหัว นะครับ สิ่งที่สำคัญเกษตรกรมองว่า
แป้ง
ต้องมันต้องต้นสูงนะครับ ต้องใบเยอะๆแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เนี่ยคุณป้าบอกเองนะว่า
โล่งๆอย่างนี้ดีแน่นอน
ไม่ต้องต้นสูงนะครับแต่เน้นหัวมันนะครับทำไมป้าถึงเปลี่ยนนะครับ
แต่ก็ได้อากาศ
จากใช้สารเคมีมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ของเราครับ 1ราคาแพง 2ก็คือในส่วนของนะครับผลผลิตนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าที่ผ่านมาคือใช้สารเคมีกันซะส่วนมากนะครับ
20 หัวก็
ใช่นะครับอันนี้จำนวนมากจริงๆนะครับจำนวนมากจริงๆ
ไม่อยู่แล้ว 15 15 หัวไม่อยู่คน
ใช่ครับ ยังไงนะครับก็ขอฝากไว้นะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรไทยที่ปลูกมันสำปะหลังรวมถึงพืชอื่นๆนะครับ ให้หันมาใช้นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์สิงห์ยิ้มของเรา 1 ราคาไม่แพงนะครับ 2 มีสารอาหารที่ครบถ้วนอยู่กับพืชนะครับ อยู่กับมันสำปะหลังได้ยาวนานจนถึงการเก็บกู้ และสิ่งที่สำคัญมีเปอร์เซ็นต์แป้งที่สูงขึ้นด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากไว้กับปุ๋ยสิงห์ยิ้มของเราด้วยนะครับ